ทายดูซิว่าอวัยวะส่วนใดในร่างกาย ถ้าหากว่ามันเสื่อมแล้วจะพากันแก่ทุกระบบ ติ๊กตอก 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 เฉลย สมองของคุณนั่นเอง สมองเองเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ในบ้าน ที่จะคอยจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับร่างกาย เกี่ยวข้องกับกระบวนการเมตาบอลิซึม ส่งพลังงานหลักให้กับทุกอวัยวะ เริ่มต้นตั้งแต่สมอง หัว กล้ามเนื้อ ตับ รวมไปถึงการดูสุขภาพแบบองค์รวม แต่เมื่อคนเราเองเนี่ยมีอายุเกินมากกว่า สามสิบ ปี ต่อมต่างๆเองเนี่ยมันจะเริ่มมีความสามารถในการสร้างฮอร์โมนได้น้อยลง จึงทำให้สมองเราเองเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นในการต่อมใต้สมอง pituitary gland และอีกทางครับสมองของเราเองเนี่ยมันก็จะมีความเสื่อมไปตามอายุที่มากขึ้น วิธีการดู เราต้องกินอาหารที่มีสารอาหารในการตั้งต้นการสร้างกระแสประสาทที่มีความจำเป็น เริ่มต้นตั้งแต่อะซิทิลโคลีน โดปามีน กาบา และตัวซีโรโทนิน